รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการสื่อยอดนักสืบนะครับ รายการคนหูหนวกและคนตาบอดได้มาประชันความสามารถบนเวทีแห่งนี้นะครับ และวันนี้เรามีพี่จอยครับเป็นล่ามภาษามือครับ
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ การตอบคำถามจากสื่อในรายการค่ะ ซึ่งคะแนนที่จะได้จากคณะกรรมการมอบให้เนี่ยมากน้อยแตกต่างกันออกไป ตามความสามารถการคิดวิเคราะห์ของแต่ละท่านเลยค่ะ
และในสัปดาห์นี้ครับเรายังอยู่ในรอบสะสมคะแนนของคนหูหนวกทั้ง สิบสอง คนอยู่ครับ
ใช่เลยครับ ซึ่งคะแนนสะสมของแต่ละคนในสัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับ คะแนนเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ นี่แหละฮะเป็นคะแนนนะครับ
อืม
และแน่นอนนะครับ วันนี้ในรายการของเราครับขาดสามท่านนี้ไม่ได้นะครับ ก็คือกรรมการของเรานะครับต้อนรับกันเลยนะครับ คนแรกครับ น้องธันนิชร
เย้ สวัสดีครับ
ี พี่ตุ้งเหน่งรัตเก้าคร
เยั
บ
้
พี่ตร
โอ้พี่ตีสวัสดีครับ
ี และวันนี้นะครับเรามีพี่เป้ครับเป็นล่ามภาษามืออีกหนึ่งคนนะครับ
งั้นตอนนี้เชิญผู้เข้าแข่งขันแนะนำตัวค่ะ
ผมอูครับ ผมแซมครับ ดิฉันเมย์ค่ะ
งั้นตอนนี้นะคะ ดิฉันขอมอบเวทีการแสดง ซึ่งเป็นโจทย์คำถามสำหรับวันนี้ค่ะ
อ้าว อย่างนี้เราต้องแสดงด้วยใช่ไหมครับพี่แคน
โอ้ใช่เลยครับต๊อฟฟี่ครับ
โอ้โห ผมพร้อมแล้วฮะ
แล้วที่ไหนล่ะไม่ใช่
อ้าวทำไมอ่ะ
นะฮะเดี๋ยววันนี้ครับเราจะมีนักแสดงคนหูหนวกครับขึ้นมาแสดงเป็นสถานการณ์จำลองบนเวทีแห่งนี้นะครับเพื่อให้ผู้เข้าแข่งขันได้ดูเพื่อใช้ในการตอบคำถามในช่วงนี้ครับสืบวิเคราะห์สื่อ
เหมียวลี่ Second Runner Up Miss Deaf Thailand สองพันยี่สิบสาม แปม Miss Deaf Thailand สองพันสิบห้า นอน First Runner Up Miss Deaf Thailand สองพันยี่สิบสาม
อร่อยเนาะ อืม ใช่ อร่อย เฮ้ยเดี๋ยว หยุดก่อนนี่แกจะกินยากับน้ำอัดลมเหรอ ก็ใช่น่ะสิ ไม่ได้ แกจะกินยากับน้ำอัดลมไม่ได้นะ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ มันก็น้ำเหมือนกันนั่นแหละ เฮ้ย แกนี่ เฮ้ย ไอ้นั่น แกไม่รู้หรอมันอันตรายนะ ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย ตอนนี้นะไม่เป็นอะไร แต่วันข้างหน้าเนี่ย แกอาจจะเป็นมะเร็งได้นะ ฮะ มะเร็งเลยเหรอ ก็ใช่นะสิ นี่นี่เป็นอะไรกันเหรอ ก็เหมียวนะสิมันบอกฉันว่า กินยากับน้ำอัดลมอ่ะไม่ได้ ก็ใช่ไง ก็กินไม่ได้จริงๆ ฉันเคยอ่านบทความในอินเทอร์เน็ตมานะ บทความที่เขาชอบแชร์กันในไลน์กลุ่มนะเหรอ ไม่ใช่ มันเป็นงานวิจัยเลยนะ เป็นสถาบันที่มีชื่อเสียงรับรองเชียวนะ เขาบอกห้ามกินยากับน้ำอัดลม มันจะเป็นอันตรายนะ มีผลกระทบต่อกระเพาะแล้วก็ลำไส้ แกจะเป็นมะเร็งได้เลยนะ ใช่ ฉันก็บอกแล้ว ถ้าแกไม่เชื่อนะ แกดูนี่เลย เนี่ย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 อ่ะดูดู เออ จริงเหรอ ฉันกินไปแล้วอ่ะ ทำไงอ่ะ
ตอนนี้ดูสถานการณ์จำลองเรียบร้อยแล้วนะครับ มาถึงโจทย์คำถามของเรานะครับ และคนแรกที่จะตอบคำถามก็คืออู่นั่นเองครับ มีเวลา สามสิบ วินาทีนะครับ อยากจะบอกว่าโจทย์ยาวมาก ตอบให้ครบนะครับ โจทย์ของเราก็คือ สิ่งที่เหมียวแนะนำกับน่อนน่าเชื่อถือหรือไม่เพราะอะไร และสิ่งที่ตัวละครทั้งหมดทำในสถานการณ์จำลองนี้ถูกต้องหรือไม่เพราะอะไร สามสิบ วินาทีนะครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับ เริ่มได้เลยครับ
สถานการณ์จำลองที่ที่เหมียวเอ่อเตือนนอนเนี่ยเชื่อถือได้นะครับ แต่ว่านอนเนี่ยไม่เชื่อ จริงๆแล้วเราควรอ่านข้อมูลนะครับ เราต้องเตือนกันที่เราเตือนเพื่อนเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แล้วเราก็ต้องดูด้วยว่ามันมีผลต่อสุขภาพอะไร เราก็ต้องศึกษาหาข้อมูล หรือว่าถามคนผู้รู้นะครับ ครอบครัวก็ได้หรือพ่อแม่หรือถามคุณหมอก็ได้นะครับ เพื่อให้เรารู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่
หมดเวลา คนแรกผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะฮะขอบคุณอูนะครับ มาถึงคิวของแซมนะครับ สามสิบวินาที ถ้าเกิดแซมพร้อมแล้วเริ่มครับ
นอนเนี่ยตอนแรกก็ทานขนมไปแล้วก็พอเริ่มจะหยิบยามาทานนะคะแล้วก็ เพื่อนก็บอกเฮ้ยจะกินยากับน้ำอัดลมเหรอ มันมีผลต่อสุขภาพนะ อ่าก็จะมีแปมมาเสริมนะคะว่ามันเป็นสิ่งที่กินยากับน้ำอัดลมเนี่ยไม่ได้จริงๆก็มาแนะนำว่า ห้ามทานยากับน้ำอัดลมครับ แล้วก็
หมดเวลาเชิญคนต่อไปเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
เหมียวนะคะแนะนำน่อนนะคะ ว่าไม่ควรทานยากับน้ำอัดลมค่ะเพราะมันเป็นอันตราย จากที่ ดูจากในข่าวก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็ทำให้น่อนเนี่ยเขากลัว แล้วการที่เตือนเนี่ยทำให้รู้เท่าทันค่ะ ส่วนแปมเนี่ยก็มายืนยันว่ามีสถาบันที่มีชื่อเสียงเนี่ย เขาก็บอกเหมือนกันให้การรับรองเหมือนกันนะว่ามันอันตรายทานยากับน้ำอัดลมเนี่ย
หมดเวลา เดี๋ยวมาดูคำคอมเมนต์ของกรรมการกันบ้างนะครับขอเริ่มต้นที่พี่ตรีครับ
จริงๆแล้วแต่ละคนเนี่ยนะครับก็พยายามที่จะตอบอย่างอย่าง น้องเมย์กับอู๋เนี่ยก็พยายามที่จะบอกว่ามีหนึ่งข้อสองข้อนะครับแต่ว่าส่วนคุณแซมเนี่ยค่อนข้างที่จะพยายามที่จะอธิบายว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่เห็นคำตอบมากนักจากคุณแซมเนาะเพียงแต่ว่าอีกสองคนนะครับก็จะพูดในทำนองเดียวกันว่า เป็นการรับข้อมูลข่าวสารมาแล้วก็ต้องดูว่าเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับอ่าแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูเฉลยจริงๆนะว่าจริงๆแล้วควรเชื่อหรือเชื่อเชื่อได้หรือเชื่อไม่ได้นะครับซึ่งบอกไว้นิดเดียวว่า มันต้องมีรายละเอียดมากกว่านี้นะคือไม่ใช่ว่าไปดูจากอินเทอร์เน็ตแล้วแบบเอ้ยเราจะเชื่อทีเดียวนะครับอ่าก็อาจจะมีคนพลาดอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวดูในเฉลยอีกทีหนึ่งครับ
ครับขอบคุณมากนะครับอ่า ต่อที่พี่ต้องเหน่งครับ
อย่าหาว่าพี่ดุนะคะ
<laughs>
แต่พี่คาดหวังมากกว่านี้ เพราะว่านี่เป็นรอบที่สองแล้วนะ นี่ไม่ใช่รอบแรก รอบนี้แน่นอน คำถามมากกว่ารอบที่แล้ว ผู้เข้าแข่งขันก็ต้องดูให้ละเอียดมากกว่ารอบที่แล้วเช่นกัน บางคนทำรอบที่แล้วไว้ได้ดีมาก กรรมการคาดหวังเลย พอมารอบนี้ จับประเด็น ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ ดูยังไม่ละเอียดพอ หรือเปล่า
ขอบคุณพี่ตรงครับ อ่ะต่อที่น้องทันครับ
ค่ะก็ทั้งสามท่านนะคะรู้เลยว่าตื่นเต้น <laughs> เพราะว่าดูจากการตอบคำถามคือทุกท่านจะมีการเรียบเรียงหรือว่าในการแบบนำเสนออะไรเงี้ยอาจจะมีความตื่นเต้นเลยมีการเกริ่นนำเนื้อเรื่องค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะทำให้ตอบไม่ทันเวลาค่ะแต่ว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของศักยภาพของคนพิการก็คือแต่ละท่านเนี่ยก็สามารถที่จะมองเนื้อเรื่องได้เข้าใจเนาะแล้วก็สามารถที่จะตอบแหละแต่ด้วยการที่เวลามันกระชั้นชิดแล้วก็ความตื่นเต้นของตนเองก็ทำให้ไม่สามารถตอบคำถามที่เอ่อตอบคำตอบที่เป็นส่วนสำคัญออกมาได้นะคะ
อืม โอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปพบกับผู้เข้าแข่งขันชุดต่อไป
ผมม่อนครับ ผมท็อปครับ ดิฉันมากกี้ค่ะ
มาถึงคิวของม่อนนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
นอนนะครับเขาไม่รู้นะครับเขาก็จะกินยากับน้ำอัดลมนะครับแต่เหมียวก็เตือนว่ากินไม่ได้มันเป็นอันตรายนะ อย่างถ้ากินไปนะมันมีผลต่อสุขภาพ แล้วคนกลุ่มคนที่มาแสดงเนี่ย ก็จะมีคนมาสมทบเพิ่มเติมให้ความรู้เพิ่มเติมทำให้เรารู้เท่าทัน ทุกคนทำถูกต้อง
หมดเวลา
ทำ
โอเคครับ ไปที่คนต่อไปครับ ท็อปครับ เริ่มครับ
ข้อที่หนึ่งนะครับ ที่เหมียวแนะนำนอนเนี่ยมันเชื่อได้นะครับเชื่อได้ครับ ยาเนี่ยเราไม่ควรทานกับน้ำอารมณ์ครับ เราต้องศึกษาก่อนนะครับจริงๆแล้วก็ต้องศึกษาก่อนว่าทานได้ไหมถ้าถ้ามันถูกต้องหรือทานได้เนี่ยมันก็ ทำได้แล้วก็สิ่งที่นักแสดงแสดงเนี่ยถูกต้องครับ
โอเคครับอ่าไปที่คนต่อไป มากกี้ครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้ว เริ่มครับ
ค่ะ ทั้งสองข้อนะคะ ที่ฉันดูแล้วนะคะมันก็มี คลุมเครืออยู่เหมือนกันนะคะยาเนี่ยแต่ที่นักแสดงทำเนี่ยยาเนี่ยเวลาเอามาทานเนี่ย สะกดว่าสอ อะ เป็นสาร เป็นสารเคมีบอกยาเป็นสารเคมีนะคะเราทานกับน้ำอารมณ์เนี่ยมัน มันมันเป็นโทษ คือ
หมดเวลา
จะมีเป็นสารที่มีผลกระทบต่อร่างกายค่ะ
อ่ะโอเคฮะ เดี๋ยวเราฟังคอมเมนต์จากกรรมการของเรากันหน่อยนะครับ
ในเรื่องของการ ส่งสารหรือว่าเป็นจุดสำคัญของคำตอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งสามท่านอาจจะยังมีการตอบไม่ตรงประเด็นเท่าไหร่นักเนาะแต่ว่าอยากให้แต่ละท่านนะคะมีการไปฝึกเพิ่มเติมมากกว่านี้แล้วก็คิดว่าในครั้งถัดไปทุกท่านก็จะมีประสบการณ์ที่มากขึ้นแล้วก็สามารถตอบตอบได้ตรงประเด็นมากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับขอบคุณมากครับพี่ต้องเหน่งหยิบไมค์แล้วอะต้องครับเชิญพี่ต้องเหน่งครับ
ถือว่าจับประเด็นได้แล้วก็พยายามตอบได้ดีนะคะ บางท่านเนี่ยตอบได้ครบทั้งสองข้อ ถ้าเพิ่มเติม ตัวอย่าง ได้ก็จะดีมากๆนะคะแต่เท่านี้ก็คือ ชื่นชมแล้วค่ะชื่นชมแล้วค่ะ
ปิดท้ายที่พี่ตรีครับ
ในตัวมากกี้เนี่ยจะบอกถึงเรื่องของการ ต้องเอะใจไม่แน่ใจเหมือนกันเรื่องข้อมูลอะไรเท่าไหร่แต่ว่าเพิ่นมากกี้เองอาจจะมีประสบการณ์จากการหาข้อมูลจริงเนาะแต่ว่าดูเลยข้ามจากสถานการณ์ที่เป็นสถานการณ์จำลองไปนะครับก็เลยอาจจะแบบว่ามีประสบการณ์ในเรื่องของของยากับกับ น้ำอัดลมนะครับแล้วก็อีกทั้งสองท่านก็พยายามที่จะตอบทั้งสองข้อเนาะเพียงแต่ว่าเรากำลังบอกว่าพอเราอยู่ในรายการที่เรียกว่ารู้เท่าทันสื่อเราต้องดูพฤติกรรมที่เขาเกี่ยวข้องกับสื่อ เป็นหลักนะครับ อ่านอกจากพฤติกรรมการเตือนเพื่อนเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าการเตือนเพื่อนเหล่านั้นมันจะต้องมีอะไรครับที่เราคุยกันในการอบรม ต้องตรวจสอบข้อมูลจากหลายแหล่งหรือเปล่า อ่าเราลืมตรงนี้กันไปหรือเปล่าอ่ะลองดูนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ตรีครับ ไปพบกับผู้แข่งขันชุดต่อไป
ผมไอซ์ครับ สวัสดีครับ ผมบิ๊กครับ ดิฉันเค้กค่ะ
สามสิบ วินาทีนะครับ ถ้าเกิดไอซ์พร้อมแล้ว เริ่มครับ
ข้อที่หนึ่งนะครับ ครับ ก็เหมียวก็เห็นแล้วก็เตือนนอนว่าอย่าทานยากับน้ำอัดลม เพราะว่ามันมีผลเสียต่อร่างกายครับ เนี่ยเชื่อได้ครับ เป็นสิ่งที่เชื่อได้ครับ ข้อที่สองนะครับ แล้วก็สิ่งที่นักแสดงทั้งสามคนทำถูกต้องครับ
เมื่อกี้เห็นเหมือนคิดคิดอยู่นิดนึงนะ ใช่ไหมเมื่อกี้นะฮะ
ก็คิดเอ๊ะถามอะไรนะอะไรเงี้ย
นี่คือไอซ์นะครับ ไปที่คนต่อไปครับ ตอบให้ครบนะฮะสามสิบวินาทีถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลย
ครับ ก็ที่จากที่ดูนะคะ มันเป็นอันตรายมากเลยครับ ถ้าเราทานยากับน้ำอัดลมคู่กัน เราจะมั่วทานอย่างนั้นไม่ได้นะครับ มันจะมีผลเสียต่อสุขภาพและถึงตายได้เลยนะครับ เป็นอันตรายมากๆเลยครับ เป็นอันตรายที่สุดเลย แล้วก็สิ่งที่เพื่อนเตือนเนี่ย เป็นสิ่งที่ถูกต้อง เพราะมันเป็นอันตรายจริงๆครับ ครับ
อื้อหือทั้งไอซ์และบิ๊กมีเวลาเหลือทั้งคู่นะครับ มาดูกันครับว่าเค้กจะใช้เวลาหมดหรือไม่
ถ้าเกิดเค้กพร้อมแล้วนะครับ เริ่มครับ
ทานยากับน้ำอัดลมสิ่งที่ เหมียวเตือนเนี่ยแต่ว่านอนเนี่ยไม่เชื่อ มันก็น่าสงสัยนะครับ จริงๆแล้วเราก็ควรไปปรึกษาหมอก่อนดีกว่าถึงจะเชื่อได้การที่เพื่อนบอกมันก็ไม่ไม่แน่ใจนะคะว่าจริงหรือไม่จริงหรือถูกต้องหรือเปล่าเราควรจะหาข้อมูลแล้วเราก็ถ้าเรากินน้ำกับน้ำน้ำเปล่าดิฉันก็คิดว่าน่าจะดีกว่าค่ะ
หมดเวลา นี่คือคำตอบของสามคนนี้นะครับ ถึงคิวของกรรมการแล้วครับ ว่าจะคอมเมนต์ยังไงกันบ้างนะครับ ครั้งนี้แคนขอเริ่มต้นที่พี่ตรีครับ
วันนี้เรามาอยู่ในรายการที่พูดถึงเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อใช่ไหมเพื่อนเอาข้อมูลมาจากไหนเราเอาข้อมูลพื้นฐานที่เรารู้ไว้อยู่แล้วนะแต่ว่าจริงๆแล้วพฤติกรรมที่ที่พยายามที่จะอธิบายในเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อคือการตรวจสอบถูกไหมเราลืมอะไรไปหรือเปล่าจากการอบรมเนาะอ่าเพราะฉะนั้นอย่าลืมดูโจทย์ดีๆแล้วเราดูโจทย์ของ
อืม
ตัวจำลองไหมว่าแบบหน้าหน้าเพจที่เขาเอามาให้ดูเนี่ยมันมีข้อสังเกตอะไรหรือเปล่านะครับตอนนี้กำลังจะบอกว่าทุกคนอาจจะลืมอะไรบางอย่างไปเกี่ยวกับเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อในพฤติกรรมที่เรากำลังอยู่ในรายการนะครับ
ครับ
สิ่งที่รายการนี้ต้องการคืออะไร สิ่งที่เราอบรมมาคืออะไร แล้วเอามาโยงกันให้ได้ วิเคราะห์ให้ออก แล้วก็ตอบให้ตรงประเด็น เพราะฉะนั้นหมายความว่าความรู้ที่เรามี เกี่ยวกับเรื่องการรู้เท่าทันสื่อมันจะต้องแน่นมาก สุดท้ายมันก็กลับไปเหมือนเดิมคือกลับไปทบทวนดูซิว่าสิ่งที่เราอบรมมา หรือสิ่งที่เรารู้มาก่อนหน้านี้กับการรู้เท่าทันสื่อคืออะไรมีอะไรบ้าง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ น้องทันครับ
ค่ะก็ชื่นชมทั้งสามท่านนะคะสามารถจับประเด็นได้แล้วก็สามารถสื่อสารออกมาตอบคำถามได้นะคะแต่ว่าอาจจะพลาดในเรื่องของการที่เอ่อตอบคำถามด้วยเวลาจำกัดเนาะอาจจะบางครั้งก็คือตอบไม่ครบในข้อที่สองอะไรอย่างเงี้ยนะคะการให้เหตุผลอาจจะไม่ชัดเจนแล้วก็อาจจะไม่ได้ตอบคำถามในข้อที่สองในในบางท่านเนาะแล้วก็สำหรับเรื่องของเวลาค่ะจะมีสองท่านที่ตอบจบแล้วอย่างรวดเร็วก็อยากให้เห็นความสำคัญของเวลาใน สามสิบ วินาทีอะค่ะว่าจริงๆแล้วมันมีความสำคัญมากกว่านี้เนาะเราอาจจะใช้การขยายความเพิ่มเติมจากคำตอบที่เราอาจจะมั่นใจแล้วเราอาจจะขยายความเพิ่มเติมหรือตัวอย่างเพิ่มเติมก็ได้ไม่อยากให้ปล่อยทิ้งเวลาไปค่ะเพราะบางครั้งเนี่ยแค่ไม่กี่วินาทีอาจจะทำให้คุณเป็นผู้ที่ถูกเลือกก็ได้
อืม โอเคขอบคุณมากครับ
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่คือสามคนนี้นะครับยังไม่หมดครับ ไปพบกับผู้แข่งขันชุดต่อไป
สวัสดีครับผมนุครับ สวัสดีครับผมโต ผมเหนือครับ
ถ้านุพร้อมแล้ว เริ่มครับ
อ่าเราไม่สนใจในสิ่งที่ไม่ว่าใครจะเตือนเราหรือว่าครอบครัวเตือนเราแล้วเราไม่สนใจ ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นสถาบันที่เชื่อที่มีการรับรอง มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้
จบแล้วใช่ไหมครับ โอเคครับอ่า
ดูนุจะมาแนวมั่นใจและใช้เวลาไม่หมดอีกแล้วนะครับ ไปดูคำตอบของครูโตกันบ้างครับ
โอเคครับ ถ้าเกิดคุณโตพร้อมแล้ว เริ่มครับ
สิ่งที่ผมเห็นนะครับ นอนเนี่ยเขาไม่เชื่อในสิ่งที่เหมียวเตือนเขาเพราะว่าเขาจะดูว่ามันมันรับรองมาจากที่ไหนกันแน่เขาดูแล้วเขาอาจไม่เชื่อครับ มันอาจจะไม่ไม่ไม่ถูกต้องก็ได้ครับอาจจะเป็นข้อมูลเท็จครับ
มีไหมฮะ
เป็นข้อมูลมันอาจจะดูแปลกนะครับข้อมูลที่ที่ดูเนี่ยผมว่ามัน
หมดเวลา
อาจจะผิดก็ได้นะครับ
สามสิบวินาที ถ้าเหนือพร้อมแล้ว เริ่มครับ
ที่ผู้หญิงทั้งสองคนคุยกันนะคะ คุยกันแล้วเขาก็ทานยา กับน้ำอัดลม ก็ถูกเอ่อเหมียวก็เตือนว่ามันอันตรายกินยากับน้ำอัดลมไม่ได้เนี่ยมันอันตราย มันมีผลต่อสุขภาพทำให้อาจทำให้เป็นมะเร็งได้แต่ว่าเอ่อนอนก็ไม่เชื่อ แล้วผมก็เห็นว่าเออมันก็มีข้อมูลใช่ไหมครับที่ที่มีมาบอกมาย้ำเตือนว่ามันอันตรายอย่างนั้นจริง
หมดเวลา เอาแล้ว เดี๋ยวไปฟังคอมเมนต์จากกรรมการของเราดีกว่าครับ ครั้งนี้ขอเริ่มต้นที่พี่ตรีครับ
คุณโตก็พูดในตอนท้าย ตอนจะจบอยู่แล้วครับถ้าบอกว่าดีนะที่ทันนะครับ <laughs> ก็คือบอกว่าเออเนี่ยข้อมูลนั้นน่ะก็มีอะไรแปลกๆอยู่นะอ่าอันนี้เป็นเป็นข้อสำคัญมากๆเลยนะครับอ่าสำหรับเหนือก็พยายามที่จะอธิบายว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นยังไงแล้วก็พูดถึงเรื่องของข้อมูลเนาะนุก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเราลืมสังเกตในเรื่องข้อมูลนั้นว่าข้อมูลนั้นมีความแปลกหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เดี๋ยวอาจจะต้องไปเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณพี่ตรีครับ ต่อที่พี่โต้งเหน่งครับ
เราต้องการการอธิบาย เพราะคำถามถามว่าทำไม เพราะฉะนั้นคำตอบมันต้องมีเหตุผลเพียงพอ มันไม่ใช่ตอบแค่ว่าถูกหรือผิด ใช่หรือไม่ใช่แค่นั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราตอบคำถามแล้วบริหารเวลาที่จะอธิบายเหตุผลให้ได้ด้วย
ขอบคุณพี่โต้งเหน่งครับ น้องทัน
การจับประเด็นได้ดีขึ้นนะคะในการใช้เวลาอันรวดเร็วภายใน สามสิบ วินาที แต่ว่าอย่างครูโตเองก็สามารถแบบจับประเด็นที่สำคัญแล้วก็สามารถพูดในช่วงสุดท้ายอย่างที่ท่านบอกไปเลยว่า สามสิบ วินาทีอยากให้ใช้เวลาให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างคุณนุ้ยยังมีเวลาเหลืออยู่นิดหน่อย ซึ่งถ้าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อถ้าเรามีประเด็นที่สำคัญแล้วเราพูดมาเป็นแบบ keyword เลย ก็อาจจะทำให้เราสามารถที่จะตอบได้ตรงประเด็นมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ขอบคุณทุกท่านครับ
ค่ะ
ตอบคำถามมาเรียบร้อยแล้วครับทอฟฟี่ครับ
ครับโหทุกคำตอบครับล้วนมีผลต่อการให้คะแนนของคณะกรรมการเรามากๆครับพี่แคน
ใช่ครับ แต่ว่าตอนนี้นะฮะเราไปพบกับผู้เข้าแข่งขันทั้ง สิบสอง คนกันก่อนครับ โจทย์ของเราก็คือ สิ่งที่เหมียวแนะนำกับน่อนน่าเชื่อถือหรือไม่เพราะอะไร และสิ่งที่ตัวละครทั้งหมดทำในสถานการณ์จำลองนี้ถูกต้องหรือไม่เพราะอะไร เราจะได้ฟังคำเฉลยจากกรรมการของเราซึ่งก็คือพี่ตรีครับ เนี่ยเขาให้โจทย์น้องๆไป สามสิบ วิเนี่ยดูดิพี่ตรีจะเฉลย สามสิบ วิได้หรือเปล่า
ต้องเริ่มเลยไหมครับ
เริ่มเลยครับ
เริ่มเลยครับจับเวลาครับ
เรื่องแรกอ่ะถามว่าน่าเชื่อถือไหมนะครับ ก็ต้องตอบว่าไม่น่าเชื่อถือนะเพราะจริงๆแล้วว่าเราต้องดูเรื่องของแหล่งที่มาของข้อมูลข่าวสารด้วยนะครับ ว่าข้อมูลข่าวสารที่ที่เราดูในมือถือเนี่ยมันเป็นข้อมูลจากเว็บไหนเว็บแบบไหนนะครับเว็บแบบนี้เรียกว่า
อืม ครับ
clickbait นะครับก็คือพยายามที่จะให้เราเข้าไปกดดูนะครับ เพราะว่าข้อมูลข่าวสารเนี่ยเราอาจจะเข้าไปดูแล้วเราเห็นว่าสถาบันก็ชื่อผิดไม่รู้ว่ามีชื่อแบบนั้นจริงหรือเปล่านะครับ รวมถึงจริงแล้วมีคำผิดอะไรต่างๆนานาขาดการเอ่อ เขาเรียกอะไรตรวจสอบข้อมูลข่าวสารนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยเป็นข้อสังเกตอย่างแรกที่อันนี้อาจจะต้องไปดูว่าน่าเชื่อถือได้หรือเปล่า อย่างที่สองนะครับถามว่าทำถูกกันหรือเปล่านะครับ ก็คืออาจถือว่าเป็นเพื่อนเห็นว่าเพื่อนไปเอาข้อมูลข่าวสารมา ถูกหรือเปล่า แบบเนี้ยจริงๆแล้วเราก็ยังไม่ต้องเชื่อซะทีเดียวนะครับ เราก็ต้องไปตรวจสอบข้อมูลก่อนนะครับอ่ะสามสิบวินาทีไหม
ครับผม
ทำเวลาได้ดีมากครับพี่ตีครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือ เรายังเชื่อไม่ได้ นอกจากจะได้การตรวจสอบจากที่ที่แบบว่าน่าเชื่อถือจริงๆ ก็คือคุณหมอ หรือว่าอะไรก็ตาม
ใช่ครับก็อาจจะต้องต้องหาข้อมูลจากหลาย
ใช่ไหมครับ
ๆ แหล่งนะครับอย่าเพิ่งไปเชื่อข้อมูลข่าวสารจากจากที่เดียวหรือแหล่งข้อมูลเดียวนะครับ
อ่า
โดยเฉพาะแหล่งข้อมูลที่อาจจะมีคำผิดมีชื่อสถาบันก็ต้องไปตรวจสอบอะไม่ใช่
อืม ครับ
สถาบันไหนก็ไม่รู้ นี่คือเรายังไม่ได้พูดถึงว่าเอาแล้วเราเนื้อความจริงเป็นแบบไหนนะครับ เพียงแต่ว่าพฤติกรรมที่ที่เราแสดงให้ดูเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะต้องแบบว่าคิดก่อนนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งไปเชื่อซะเลยทีเดียวนะครับ
ครับ ซึ่งในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการสะสมคะแนนครั้งที่ สาม แล้วนะครับ ที่ผู้แข่งขันเนี่ยได้มาแข่งขันกันนะครับ ซึ่งคะแนนสะสมของผู้เข้าแข่งขันทั้ง สิบสอง คนเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ นี่แหละฮะ จะบอกว่าครั้งหน้าตื่นเต้นแน่นอนครับ เพราะว่าในครั้งหน้าเนี่ยจะเป็นการแข่งขันรอบสุดท้ายในรอบสะสมคะแนนนะครับ จะต้องมีคนที่ได้ไปต่อและคนที่ได้กลับบ้าน เดี๋ยวรอบหน้ารู้แน่นอนครับ
ถ้างั้นเนี่ยอย่าลืมให้กำลังใจพวกเขากันนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะกับรายการ
สื่อยอดนักสืบสวัสดีคร
สื่อยอดนักสืบ
สวัสดีครัับ
บ